สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์นะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้เนาะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ไม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ10 ใบ อดีต ปัจจุบัน อนาคต แล้วก็รวมถึงคำแนะนำ1ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Lover ค่ะ ใบที่2นะคะเป็นควีนถือดาบ และใบที่3เป็นอัศวินถือไม้เท้าค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุม คุณอาจจะคุยกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความแตกต่างกันทั้งทางด้านอายุภาษาวัฒนธรรม ศาสนา ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คุยกับใครก็ได้ค่ะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมค่อนข้างที่จะ เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า ไม่ได้ happy สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่านะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมบางคนนะคะ อาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะคะ กับคนที่มีเจ้าของแล้วอยู่หรือเปล่านะคะ คนคนนั้นเขาอาจจะมีเจ้าของแล้ว หรือว่าตัวคุณนั่นแหละที่เป็นคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ แล้วก็ เหมือนกับได้พบได้เจอกันนะคะ แล้วก็เหมือนกับถูกใจเนาะถูกใจตรงสเปคอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ความสัมพันธ์มันก็เลยถูก เขาเรียกว่า ถูกมอบโอกาส เพราะอะไร เพราะว่าถึงแม้ว่าควีนถือดาบเขาจะถือดาบอยู่ แต่ว่ามือของเขาอีกข้างนึงอะ แบบ เขาผายมือออกเหมือนกับให้โอกาสนะคะ ที่จะเขาเรียกว่า ศึกษา คบ ดูใจคบกันนะคะ ให้โอกาสที่จะได้ทำความรู้จักกันนะคะเนาะแล้วก็ถามว่ารู้ไหมในเรื่องราวของความสัมพันธ์นั้นรู้ค่ะ รู้ว่าปัญหามันคืออะไร แต่ก็ยังอยากจะ อัศวินถือไม้เท้าก็ยังอยากจะเดินต่อไปข้างหน้า ยังอยากจะเขาเรียกว่า มุ่งหน้านะคะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ทั้งที่นะคะก็ความสัมพันธ์นี้ก็ไม่ได้มีแต่คุณและเขาเท่านั้นนะคะเนาะไม่มองว่าความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับว่า ใครสักคนหนึ่งหรือว่า คนทั้งคู่นั่นแหละค่ะนะที่ มีคนของตัวเองอยู่แล้วมีเจ้าของอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ก็ถามว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณเนาะไม่ต้องนำไปเครียดหรือว่าคิดเยอะคิดมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มสถานการณ์ความรักของชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้จะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่8ไม้เท้าค่ะใบที่2เป็น10เหรียญค่ะและใบที่3เป็น3ถ้วยค่ะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้นะคะชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกหรือชาวธาตุดินนะคะ มิถุพฤษภกันมังกรเนาะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะไม่รู้สึกว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ตัวคุณและตัวเขาเนาะที่เป็นที่คุณคบอยู่คุยอยู่ที่คุณนึกถึงอยู่ณตอนนี้นะคะ จะมีเขาเรียกว่า น่าจะมีการ เขาเรียกว่า พูดคุยหรือนะคะวางแผนการเดินทางที่จะมาพบมาเจอกันเนาะมีไพ่3ถ้วยขึ้นมาแบบนี้นะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เฉลิมฉลองนะคะมีความสุขกันดีค่ะเนาะแล้วก็ยังเขาเรียกว่าแต่ว่านะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะหน้าไพ่เนาะไพ่10เหรียญไพ่2ไพ่10เหรียญกับไพ่3ถ้วยนะคะยังขึ้นมาอยู่นะคะถึงแม้ว่านะคะความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องเป็นรักสามเศร้าก็จริงแต่ตัวคุณยังอยากที่จะอยู่ตรงนี้ต่อคุณ เหมือนกับคุณรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคุณไปแล้วอะค่ะนะคะตรงนี้เนาะก็ ยังพูดคุยยังคงพูดคุยยังคงพบปะกันสถานการณ์ทุกอย่างยังปกติอยู่นะคะแต่นะคะสำหรับคนที่เขาเรียกว่ามีประเด็นเนาะในเรื่องราวของรักสามเศร้าหรือว่ารักคนมีเจ้าของหรือว่าไม่ว่าคุณหรือเขาทั้งคู่เป็นคนมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะตรงนี้สถานะความสัมพันธ์ของคุณในเดือนกุมภาพันธ์ก็ ยังดำเนินไปได้อยู่นะคะคุณยังมีความสุขที่มีเขาอยู่ในชีวิตและเขาก็ต้องการที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตเช่นเดียวกันแต่ ยังไงก็แล้วแต่นะคะถ้าหากว่ามันเป็นการเขาเรียกว่า รักคนที่เขามีตัวจริงหรือว่ามีครอบครัวอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเราหรือฝ่ายเขาก็ตามมันก็ยังไม่เหมาะสมนะคะตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ อัศวินถือเหรียญค่ะไพ่2ไม้เท้าและไพ่ Temperance นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โดดเด่นมากๆสำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หรือคุยกับใครก็ได้ค่ะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์สำหรับตัวคุณและตัวเขาไม่รู้สึกว่าต่างคนก็ยังต่าง ถือกันและกันอยู่ในชีวิตนะคะไพ่ Temperance ค่ะยังไม่ตัดขาดกันเนาะภายใน 1-3 เดือนนี้นะคะ ยังไปไปกลับกลับในความสัมพันธ์อยู่ ยังไม่มีใครที่จะอยากจะเดินออกไปนะคะยังถือ หัวใจยังถือความรักยังถือความสัมพันธ์ ยังอยากจะมีกันและกันอยู่ในชีวิตนะคะไพ่อัศวินถือเหรียญก็ยังถือเหรียญอยู่ไพ่สองไม้เท้าก็ยังถือลูกโลกนะคะ ถึงแม้จะมองไปข้างหน้า แต่เหมือนกับยังถือความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ แล้วก็มองไปข้างหน้า คือเหมือนกับมีความหวังอะค่ะว่าความสัมพันธ์มันจะได้พัฒนานะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามค่ะอัศวินถือเหรียญนะคะ มันก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่ความสัมพันธ์ไม่ได้พัฒนาแต่ก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ยังมีการ พบปะพูดคุยนะคะ มีการติดต่อสื่อสารเจรจา มีการคบหาดูใจไปไปกลับกลับกันในความสัมพันธ์ตลอดเวลานะคะ ตรงนี้นะคะยังไม่ไปไหนเนาะ ก็จะเป็นแนวโน้มนะคะภายเป็นเอาคำเป็นแนวโน้มแหละนะ ภายใน 1-3 เดือนนี้ยังไม่มีการเขาเรียกว่า แยกทางหรือว่าเลิกลากันไปแต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ไม่เปิดไพ่ให้1ใบค่ะ ได้เป็นไพ่ The Hermit The Hermit นะคะสำหรับในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่เป็นความรักที่เป็น toxic เป็นพิษ เป็นรักที่ไม่ถูกต้องเป็นรักสามเศร้านะคะ ไม่รู้สึกว่า Hermit เข้ามาบอกว่าตัวคุณรู้แหละว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะ ความจริงแล้วค่ะไพ่ Hermit เป็นไพ่พระฤาษีเนาะเขาก็ต้องมีเขาเรียกว่าเขาก็ต้อง มีศีลธรรมจรรยานะคะ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนาะอันนี้ไม่ได้ตัดสินนะคะ แต่ว่าไพ่เนี่ย เข้ามาแนะนำบอกว่าคนเราค่ะย่อมรู้ตัวเองดีนะคะว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่กำลังคิดอะไรอยู่นะคะ รู้ตัวดีอยู่นะคะ ดังนั้นนะคะ เราควรปฏิบัติหรือว่ามองชีวิตนี้มองความสัมพันธ์นี้นะคะ บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะ ว่ามันจะสามารถพัฒนาได้หรือไม่ถูกหรือผิดนะคะ ตรงนี้ตัวคุณรู้ดีนะคะ ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ถูกต้องเหมือนตะเกียงอะค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะสว่างแต่มันก็ริบหรี่เหลือเกินสักวันหนึ่งน้ำมันในตะเกียงมันก็หมดถูกต้องไหมคะมันไม่ได้ยั่งยืนเสมอไปยิ่งความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้องแล้วตัวคุณควรจะส่องควรจะมองความสัมพันธ์นี้นะคะอย่างเขาเรียกว่า อย่างคนที่นะคะมองเห็นสัจธรรมมองเห็นความถูกต้องความผิดชอบชั่วดีนะคะแล้วก็ ลองพิจารณาดูว่าตัวเองเนี่ยมีความสุขจริงๆหรือเปล่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคนคนนี้นะคะ เมื่อตัวคุณได้พิจารณาทุกอย่างด้วยสติสัมปชัญญะนะคะด้วย เขาเรียกว่า ความถูกต้องนะคะตรงนี้แล้วนะคะตัวคุณก็จะรู้ได้ว่าคุณควรจะตัดสินใจแบบไหนนะคะก็จะประมาณนี้เนาะ เป็นคำแนะนำจากหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ใหม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ